ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะ อ้วนกินน้ำอ้วนอย่าเล่นอ้วน <laughs>
ว่าดื่มน้ำ
อืม
คุณน้าอยาก
ครับเจอย่างได้เลยฮะ แอมบนนะเจอย่าง
กัดสายยางนะคะ
โอ้แล้วก็มีการ คุณน้าอยากกินน้ำเลย
เอ๊ะ
คุณน้าหิวแล้วอ้วนเร็วๆอ้วนคุณน้าหิวแล้ว
เร็ว
เล่นอยู่นั่นแหละ จะกัดสายยางนะคะ อยากเล่นน้ำ คุณน้าก็หิวนะคะ หิวแล้ว หิวน้ำแล้ว
คุณน้าก็หิวนะอ้วน สวัสดีค่ะ
อ้วน <laughs> อ้วนก็จะเล่นคุณน้าก็หิวนะคะ
ฮะเสียงไหม
เอ๊ะ
อยากเล่นน้ำ
คุณน้าหิวแล้ว คอยดูวันนี้คุณน้าไม่ได้
<laughs>
มาแล้ว
กิน
แต่คุณ อ่ะนอนแล้ว
จุ่มโครเล็บ
อ่ะสบายใจ
งาโผล่ยาวแล้ว
<laughs> นอนเฉยเลยนะคะ นอนแล้ว
คุณน้าก็อยากกินเลย
อยากเล่นนะคะ
งาโผล่
คุณน้า
อยากเล่นน้ำ
ยาวแล้ว
ก็อยากกิน
งาเริ่มออกแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนคุณนาเดี๋ยวก่อน
ใจเย็นๆอ้วน
โอ้ยคุณนาก็หิวนะคะ
ใจเย็นๆ
เอื้อมมือมาแล้ว อ้วนก็อยากเล่น อ่ะอ้วนนะ
แล้วก็มานอนอีกข้าง อ้วนบอก
อยากเล่นนะคะ คุณนาก็หิว เอาแป๊บเดียว เอาแป๊บเดียวอ้วนนะ
เปิ้ลเอ้ยปะเปิ้ลปะปะ
แต่เขาก็อยากเล่น
อี
งาเริ่มโผล่ชัดแล้วนะคะ งาของอ้วน
เฮีย
เริ่มโผล่ชัดแล้ว
เฮีย
คอยดูกระจายยาง
กินไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ
กัดอีกแล้ว
กัดใส่ยางอีกแล้ว
โอ้
พอควานต้องมาดึง
นี่
<laughs> อยากเล่นนะคะ อยากเล่นน้ำ
แต่คุณน้าก็ยังอยากหิวเพราะคุณน้าก็หิวแล้ว
โอ้อยากเล่นนะคะ อ้วนชอบนะคะ แบบนี้เล่นได้ทั้งวัน คุณน้าก็หิวแล้ว
ปะ
คุณน้าหิวแล้วจ้า
โอ้เกี่ยงเลยเนาะ
หิวแล้ว โอ้
คุณแม่ก็เล่นอะไร
อะจะเล่นอย่างเดียวนะคะ อ้วนสบายใจนะคะ ชอบ กลิ้งใหญ่เลยทีนี้ เออมุมใหม่อีกแล้ว <laughs> คนหิวก็หิวนะคะ คุณน้าก็หิวแล้ว อ้วนก็จะเล่นนะคะ กินไม่อิ่มสักที กินไปด้วยเล่นไปด้วย อีก2 ชั่วโมงจะเสร็จไหมเนาะ
เล่นหนึ่งสอง โอ้ยกระสับกระเฉงมันพอ
ชอบนะคะชอบมาก
โอ้ย เลยลองเรียก
เล่นได้ทุกเวลานะคะถ้าให้เล่นน้ำเล่นโคลนนะคะเล่นดินเล่นโคลนเล่นได้
พ่อจ๋า
ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ
พ่อ
ชอบมาก
พ่อจ๋า
อ้วนชอบนะคะชอบของชอบ
คิดหน่อยคิด คิดดีดูคิด
ลุกไม่ขึ้นแล้วนะคะ <laughs> ชอบนะคะชอบเล่นแบบนี้ โอ้มอมแมมมากนะคะ <laughs> มอมแมมมากๆเลยนะคะอ้วน เออ <laughs> ลมเด้ออ้วนลมเด้ออ้วน ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ